สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการเช็คว่าเว็บปลายทางที่เราอยากจะแฮ็กนะครับเขามีทำการเปิด port อะไรบ้างนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับ ในเรื่องของบนโลกของโปรโตคอลบนโลกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น TCP หรือว่า UDP เราจะมีตั้งแต่ port 1นะครับถึง port 60,000 กว่าก็คือประมาณ 65,535 port นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของทั้ง TCP แล้วก็ UDP นะครับ แต่ถามว่าถ้าเราจะต้องการดูเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ว่าหลังบ้านเขาเปิด port อะไรบ้างเผื่อเขาเปิด port ที่แบบเป็น backdoor เอาไว้ หรือเราสามารถเจาะเข้าไปได้นะครับ เราจะใช้ tool นะครับที่ชื่อว่า hping3 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนเปิดตัวคอนโซลขึ้นมาก่อนแล้วนะครับทำการ เดี๋ยว sudo ก่อนนะครับ sudo เพื่อเข้าไป ใช้คำสั่งที่เป็นตัว execute ได้นะครับ จากนั้นให้ทุกท่านทำการ ping นะครับคำสั่งที่ชื่อว่า hping นะครับ แล้วก็ 3 แล้วก็ลบนะครับ c 1 แล้วก็ dash dash แล้วก็สแกน ตามด้วย port นะครับที่เป็น port 0ถึง 65535 แล้วก็ขีด s นะครับ s ตัวใหญ่จากนั้น พิมพ์อาทิเช่นนะครับ อาจจะเป็นชื่อ เว็บนะครับบางอย่างไปเว็บไหนดีล่ะ ไปลองไปเว็บผมเองดูแล้วกันนะครับว่า เจอ port อะไรบ้างเดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับ hping นะครับ hping 3 dash c 1 คือส่งไป1 packet นะครับ จริงๆ ในส่วนตรงนี้มันจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเป็นนะ ใช้แต่ละ command มันคืออะไรนะครับ เราสามารถเข้าเว็บที่เป็น Kali แล้วดูในส่วนของ hping 3 ได้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการส่งไป1 packet ดูปลายทางนะครับว่าเป็นแค่1 packet แต่ละ port นะครับ ก็สแกนตั้งแต่ port 0นะครับ ถึง port 60,000 กว่านะครับ ส่งไปยังในส่วนของ WebSite ที่เป็นเว็บผมเองก็ Windows สยามนะครับ เดี๋ยวเมื่อทำการ ping ไปแล้วมันก็คือเป็นการส่ง packet ทุก port เลยนะครับ ในส่วนนี้ เราสามารถ นะครับดูได้ก็คือเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ระบบมันจะทำการนะครับ ถ้าเราเคยทำไว้แล้วมันก็จะมี return กลับมาให้เรา ทีนี้เราจะเห็นว่าเว็บ Windows สยามเปิด port อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น FTP นะครับ SSH นะครับ SMTP Domain นะครับ 80 แล้วก็ IPOP แล้วก็ POP 3มาส่งเมลถูกไหมแล้วก็ IMAP 993 นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถดูได้ว่าเฮ้ยเว็บนี้เรามี port อะไรที่เป็นแปลกประหลาดบ้างนะครับ โดยเราสามารถใช้ tool hping3 นะครับในการจัดการตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการไม่ต้องมานั่งไล่ telnet ทีละ port นะครับ เราสามารถใช้ tool ตัวนี้เหมือนอารมณ์ประมาณว่า โยน packet ไปตามแต่ละ port นะครับ ไล่ port ตั้งแต่ port 1ถึง port 60,000 กว่า แล้วมันจะสรุปออกมาให้ว่านะครับเรามีเปิด port ไหนบ้าง ในส่วนนี้ก็นะครับสำหรับใครที่จะเอาไว้ pen test เราสามารถใช้ tool นี้สแกนดูได้นะครับสำหรับใครที่หัดเป็นแฮกเกอร์ก็เป็น รับฟังไว้แล้วกันนะครับว่าในส่วนของ hping3 นะครับเราสามารถสแกน port ต่างๆของ WebSite ปลายทางได้นะครับ ถ้าเราสมมุติว่าอยากเปลี่ยนเป็นอะไรเป็นของ Google เราก็ทำได้นะครับ ก็เป็น google.co.th สำหรับเว็บไหนที่ไม่เคยสแกนมันก็จะรอแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการส่ง packet เห็นไหมครับ มันเป็นการส่ง packet ไปทีละ port เนาะ60,000กับ port ก็รอสักครู่นะครับ เราก็จะเห็นตอนนี้มันก็รอ render อยู่นะครับ ก็ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ เราก็จะได้ ในส่วนของตัวนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาละ ทีนี้เราก็จะได้นะครับ มันจะสแกนไปเนี่ยทุก port เลย ยิงไป port ละ packet เราเป็นการยิงเพื่อดูว่า ปลายทางมันมี service อะไรเปิด อยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ก็ นะครับเราสามารถจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วเราสามารถก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ก็เราก็ดูได้ขอว่า Google เขาเปิด port อะไรบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็ลองดูกันละกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ